วอนปู่นาคดำดนช่วย
สวัสดีครับ วันนี้มา
ให้ไออวยหัวใจ
กินเลี้ยง
คืน
งานทอดพระป่าสามัคคีวัด ไม่ใช่วัดนะครับ
เอาไปตนผู้น้ำกันค่ะ
โรงเรียนบ้านขอนจิ๋ม
ยังสละลูกเล็กเด็กแดงออกจากเวทีนะลูกนะอายุยังไม่ถึงสิบแปดออกไปลูก
ตำบลบ้านขอนจิ๋มจังหวัดขอนแก่นครับ เอ่อตอนเย็นตอนเย็นมีการกินเลี้ยงกันนะครับ
เชิญเลยนะครับรอบนี้รอบเหมานะครับก็มาร่วมได้นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีเหมาให้แล้วนะครับ
เสียงก้าวเวาวอนใจห้ำหอนปวดร้าวในสวงพระอาทิตย์ส่องแสงเต็มดวงน้องเป็นห่วงคนที่เคยสัญญา พี่จ๋าสัญญาเมื่อปีกลาย นัดไว้แล้วทำไมไม่มา ได้ยินเสียงวีหกเมื่อนกกา คำเพื่อหาเหมือนว่าจะสั่ง มองดูฟ้าภูเขาในใหญ่น้องมานั่งให้หวนพอคะนึงสันถึงหนึ่งไม่ป่าพนาวันไอ้บ่หันไว้ใจขึ้นคงน้องก้อยก่อนหน่อยก่อนใหญ่ยังหาสองไอ้เนมใดก็บ่เห็น เหงื่อกระเซ็นไหลเต็มตายา ทั้งน้ำตาไหลอาบรินลง คือทอดเด้ห้อยกอดเคยบรรจงโอบแขนนุ่นนงเดินดูดงพงไพร กราบไหว้องค์หลวงพ่อยอดรวยให้ท่านช่วยความรักเรายืนยาวอุกใจเด้ความหักมาลงเท้าย้อนผู้บ่าวเขมราชใจดำอายบ่จำเลยบ่สัญญา นัดน้องมาครบรอบหนึ่งปี อายเอ่ยสาวนิสี สายลมมีน้องนี้ยังเฝ้ารอคอย พ่อยังก้อยเอินหงเอินหาว่าจ้าบ่นั่นละปานแตนเพียนผูหรือไปอยู่สาวอื่นทางไกลทุกหัวใจไหลได้ทั้งห้องลมที่ต้องดังมาไวๆว่าละว่าไว้ลอยใจม้อยละแบ่งแม่ที่ห้องลมต้องหน่วยใจ ไหนน้องลองเสียงส่งลาตะลงตามป่าตามดอนข้ามภูเขาเราพาผู้แก้มฟ้าไล่ผู้พาแม่พรมากอดท้องแก้มอ่อนๆมากอดท้องแก้มอ่อนๆให้คนอ่อนตอนอายเคยดอมดม ใส่ลมตนผู้ดังตามใส่ลมตนผู้ดังตามกับผู้งามปานไอ้น้องนาแสงสังลมลมเย็นเยิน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 เย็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 นได้ยินละเออเกินแย่บ่ดูดมารอพี่ชายคนเก่ารักสองเฮาอย่าให้พี่มา ให้ไอ้ ยมา เบิดรอ
หมดรอบนะครับหมดรอบ
ขอบคุณค่ะ
นะครับ รอบต่อไปนะครับ ของ หนึ่งร้อยหนึ่งเพลงก็ให้จัดให้แล้วนะครับอย่าซี่กันนะครับอย่าดีมือขึ้นมานะครับ ครับ รอบต่อไปนะครับมีผู้ใหญ่ใจดีมาเหมาอีกห้าร้อยนะครับ คุณนางน้อยนะครับมาเหมาอีกห้าร้อยนะครับ
อะไรนะคะรอบนี้ห้าร้อยบาทนะคะ ไปเลยค่ะอยากเจอคนจริงใจนะ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม ถ้ามียกมือหน่อย ชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ เป็นสัญลักษณ์ว่ารักเดียวใจดี
เชิญเลยนะครับรอบนี้รอบเหมานะครับ
ด้วยนะเธอ เจอแต่คนใจดำชอบทำให้ช้ำสวงเจอแต่คนลวงและหลอกกันเสมอ คนจริงจังจริงใจไม่เคยเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม ถ้ามียกมือขึ้น นั่งหรือยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจังและขออีกอย่างต้องโสดนะเธอ มีแฟนเราไม่เอารักเขาเราไม่ดีมีไหมแถวนี้และโปรดจงเสนอ คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอที่ดีๆแถวนี้มีไหม อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม เออ
แถวนี้มีแต่คนดีๆทั้งนั้นแหละครับ มีแต่คนใจบุญนะครับ
อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม
จัดให้สองเพลงเลยนะครับเหมาห้าร้อย
ถ้ามียกมือขึ้น นั่งหรือยืนอยู่ข้างหลัง ส่งยิ้มอีกนิดถ้าจะคิดจริงจังและขออีกอย่างต้องโสดนะเธอ มีแฟนเราไม่เอารักเขาเราไม่ดีมีไหมแถวนี้และโปรดจงเสนอ คนรักจริงจากใจฉันอยากเจอ อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม อยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม เออ อ่ะส่งต่อกับเพลงที่สองสาวแลบ้านนาค่ะ
เป็นรอบเหมาของยายน้อยอยู่นะครับ ได้อีกหนึ่งเพลงนะครับห้าร้อยสองเพลง
สาวแหล่ครับสาวแหล่ มีบนอนนั่งล่ำสาวแหล่เขาเสียงนั่งล่ำสาวแหล่นะแล้ว เฮ้ยขอให้มีแต่พวงงาม ได้มาพบคนงามเสื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนั้นเปล่งสีไอ้ขอฝากรักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ
อ่า
ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใสหวังว่าน้องคนดีคงเห็นใจรู้ดีว่าอยากจน คนบ่ มี ไอ้จะหาเงินทองมาขอแต่งกระดองแพงอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วัน วิวาห์ คนงามซื้อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญนั้นเปล่งสีไอ้ขอฝากฮักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนามาหาน้องหวังประคองความหาให้สดใสหวังว่าน้องคนดีคงเห็นใจเห็นที่ว่าอยากจน คนบ่ มี ไอ้จะหาเงินทองมาขอแต่งถ้าดองแพงอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องต้องรอวันนั้น วันวิวาห์
อ้าวก็เห็นแต่นักเรียนน่ะละเด้อเขาแถวเต็น วันนี้ก็ไม่เห็นพ่อแม่พี่น้องเขาแถวเต็นอ้าวรอบเหมาต่อไปแม่ครูมณีวันชัยชนะสามร้อยที่ว่าการอำเภอแวงใหญ่ห้าร้อยแล้วก็คุณปีเตอร์แล้วก็มาดามบิวตี้อีกหนึ่งพัน